สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาเจอกันอีกนะครับ มาเจอกันอีกในวิชาการโปรแกรมและควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ ในวันนี้นั้นครูจะพูดถึงวงจรกลับทางหมุนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ชื่อวงจร jogging Reversing นะครับ จริงๆแล้วพื้นฐานในการกลับทางหมุนของมอเตอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามเฟสหรือว่า DC Motor เนี่ยเราก็จะมีการกลับทางหมุนที่เป็นพื้นฐานนะครับสามวงจรนะครับก็คือมี jogging Reversing นะครับ แล้วก็ Reversing after stop แล้วก็วงจร plugging นะครับ คือกลับทางหมุนแบบทันทีทันใด Reversing after stop ก็คือต้องหยุดก่อนถึงจะกลับทางหมุนได้นะครับ Jogging นี้ก็เป็นวงจรกลับทางหมุนมอเตอร์ที่กลับแล้วก็จะไม่มีการล็อกนะครับ เราปล่อยมอเตอร์ก็จะหยุดนะครับ แล้วถ้าเราต้องการที่จะกลับทางหมุนนะครับ เราก็กด reverse นะครับกับ forward ตรงนี้เลยนะครับในวงจรนะครับ อันนี้เป็นวงจรกำลังนะครับ พื้นฐานในการกลับทางหมุน วงจร jogging reversing นะครับ ผมลองสาธิตนะครับการทำงานของวงจรนะครับก็คือ ถ้าผมกด forward นะครับ ไฟบวกนะครับตอนนี้ก็จะวิ่งเข้าที่ อาร์ แอล หนึ่ง นะครับ ก็คือ relay อาร์ แอล หนึ่ง นะครับ เป็นตัวสั่งการให้มอเตอร์ DC Motor หมุนตามเข็มนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ DC Motor นะครับ หลักการกลับทางหมุนของ DC Motor นะครับ ก็คือการกลับทิศทางการไหลของกระแสที่ไหลผ่าน Armature นะครับ ในที่เราได้เคยเรียนมาแล้วนะครับ ถ้าผมกด forward นะครับ ก็จะทำให้มอเตอร์นั้นหมุนตามเข็มนะครับ ถ้าผมปล่อยนะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดการทำงานนะครับ ถ้าผมกด reverse มอเตอร์ก็จะหมุนทวนเข็มนะครับ ไฟก็จะไหลผ่าน อาร์ แอล สอง ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า อาร์ แอล สอง และ อาร์ แอล หนึ่ง เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางนะครับ การไหลของกระแส คือมี อาร์ แอล หนึ่ง เนี่ยจะเป็นคอยรีเลย์นะครับ แล้วจะมีค่าสัมผัส อาร์ แอล หนึ่ง แล้วก็ อาร์ แอล สอง ซึ่งจะทำงานร่วมกันนะครับ อาร์ แอล หนึ่ง และ อาร์ แอล สอง เนี่ยจะเป็นตัวบังคับทิศทางการไหลของกระแสที่ไหลผ่าน Armature นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าเราจะเขียนวงจรนี้โดยใช้ พี แอล ซี ในการควบคุมนะครับ เราจะมีวิธีการเขียนยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับ ผมเปิดโปรแกรม Visio ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในโปรแกรม CADSIM เนี่ย ผมก็เขียนไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ladder หนึ่งตัวนะครับ เป็น forward นะเป็นหน้าสัมผัสปกติเปิด แล้วก็ reverse หนึ่งตัวนะครับ เป็นหน้าสัมผัสปกติเปิด นะครับ เราก็มาเริ่ม เขียน ladder กันเลยนะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า DC Motor jogging นะครับ แล้วผมก็เอาหน้าสัมผัสมานะครับ ปกติเปิดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี output หนึ่งตัว ผม add new rung นะครับ rung หนึ่ง ใส่เข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ output เข้าไปหนึ่งตัวนะครับ เอ่อ address ตัวนี้นะครับ ผมใส่เป็น M สองห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ output นะครับ ผมก็จะใส่เป็น M สองห้าหนึ่ง นะครับ ด้านล่างนะครับ ผมก็จะเป็น M สองสี่ศูนย์ นะครับ output เป็น M สองสี่หนึ่ง นะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ ผมดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็มาใส่ที่ M นะครับ เราใช้ Search ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะเร็วนะครับ แล้วเราก็คลิกที่ Symbol เลยนะครับ เป็น for นะครับ forward นะครับ แล้วก็ สองห้าหนึ่ง นี้ก็เป็น อาร์ แอล หนึ่ง นะครับ สองสี่ศูนย์ นะครับ เราใช้ search หาเอานะครับ มันมีหลายตัวมากเลย เราก็ใช้วิธีนี้เร็ว Revert นะครับ สองสี่หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ แอล สอง นะครับ เสร็จแล้วคลิก Apply นะครับ เราสักครู่นะครับ ข้างบนนี้ก็จะขึ้น Symbol ที่เราตั้งไว้ ที่เราเขียนไว้ กำหนดค่าไว้นะครับ นะครับ ก็คือเราเขียน ladder ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็สั่งออก output นะครับ เพื่อที่จะไปขับโหลดนะครับ ผมก็ add rung อีกหนึ่งตัวนะครับ rung สองนะครับ ผมให้เป็น อาร์ แอล หนึ่ง นะครับ ถ้าผมใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ เอ็ม สองห้าหนึ่ง เข้าไปนะครับ มันก็จะเป็น อาร์ แอล หนึ่ง เข้ามานะครับ ข้างล่างนี้ผมก็จะให้เป็น เปอร์เซ็นต์ เอ็ม สองสี่หนึ่ง นะครับ ผมจะให้ output นะครับเป็น Q นะครับ เป็น Q ใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ อันนี้ผมก็ใช้เป็น ศูนย์จุดหก Symbol นะครับ ผมก็อาจจะใส่เป็น อาร์ แอล หนึ่ง underscore forward นะครับ ส่วน คิว ศูนย์จุดหก ผมก็เป็น อาร์ แอล สอง นะครับ underscore reverse คลิก apply นะครับ ก็จะเปลี่ยนให้เราแล้วนะครับ เราลอง simulate ดูนะครับ เข้ามาที่ commissioning นะครับ หรือว่าเราอยู่ที่โปรแกรมนี้เราไม่อยากเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกซ้อนกันแบบนี้นะครับ Run Simulator นะครับ เป็นการ simulate ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราโดยที่ยังไม่ต้องเชื่อมต่อ พี แอล ซี นะครับ พอดีผม simulate video ไว้นะครับ touch screen นะครับ มันจะกระพริบ run ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่เครื่องหมายสีเขียวตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ run ก็จะหยุดกระพริบนะครับ คลิกโอเคครับ เราลองนะครับ ลอง start ดูนะครับ forward นะครับ อาร์ แอล หนึ่ง ตรงนี้ทำงานต่อให้ Q ไฟออกที่ คิว ศูนย์จุดห้า นะครับ เราก็ในการทำงานเราก็จะเอาสัญญาณไฟนะครับ จาก คิว ศูนย์จุดห้า เนี่ยไปจ่ายให้กับ อาร์ แอล หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือเป็น reverse นะครับ อาร์ แอล สอง ก็จะไปจ่ายให้ คิว ศูนย์จุดหก นะครับ เราก็เอาสัญญาณไฟที่ออกจาก พี แอล ซี นะครับ คิว ศูนย์จุดหก เนี่ยไปจ่ายให้กับ อาร์ แอล สอง นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องต่อวงจรกำลังนะครับในลักษณะนี้ไว้นะครับกับ DC Motor นะครับ เราก็สามารถใช้ DC Motor เนี่ยควบคุมการกลับทางหมุนนะครับแบบ jogging Reversing ได้นะครับ ทีนี้นะครับเราดีไซน์ นะครับ Design Ladder โปรแกรมตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาลองทำจอทัชสกรีนดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะหยุดนะครับ เราก็คลิกซ้ำลงไป stop sim นะครับ stop simulate นะครับ แล้วก็ เขียวๆตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ เรามาคลิกดูอีกครั้งนะครับ ก็จะหมดไปเลยนะครับ เราจะแก้ไขเราต้อง stop simulate ทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นเราแก้ไขโปรแกรมไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาลองดูในส่วนของ Touch Screen ดูนะครับ Touch Screen เนี่ย อันนี้ผมสร้างไว้นะครับ มันก็จะมีงานหลายอย่างนะครับปนเข้ามานะครับ ผมก็ไปที่ตัว A นะครับ ผมสร้างไว้อันหนึ่งนะครับว่าเป็น jogging Reversing นะครับ ผมเปลี่ยน text color นิดนึงนะครับ สีสว่างนะครับ โอเคนะครับ ผมสร้างปุ่มมานะครับ สองปุ่ม สร้างไว้ก่อนนะครับนะครับ เสร็จแล้วก็สร้าง output นะครับ off เป็นสีเขียวนะครับ on เป็น on เป็นสีแดงนะครับ เราใช้การ Copy ก็ได้นะครับ ถ้ามีโปรแกรมอะไรที่รันค้างอยู่นะครับ ต้องไป Stop ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ชื่อให้เขานะครับ คลิกที่ Label แล้วก็เปลี่ยนเป็น Static นะครับ ตรงนี้แล้วเปลี่ยนเป็น Forward นะครับ เป็นตัวหนา สีนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นสีทึบนะครับ ให้มันตัดกระฉากหลังซึ่งเป็นสีสว่างนะครับ ด้านล่างนะครับผมก็เปลี่ยนเป็น reverse ลืมเปลี่ยนเป็นตัวหนานะครับ มันเปลี่ยนเป็นตัวหนาด้วยนะครับ ผมจะ ใส่แค่ for อย่างนี้นะครับ จะล้นไหมครับ ผมเปลี่ยนนะครับเป็น สี่เหลี่ยมดีกว่านะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น revert นะครับ ก็ใช้ rev ก็พอแล้วนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีให้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ขยับจัดให้ พื้นที่นี่ ใช้ให้ ประหยัดที่สุดนะครับ ใส่กรอบนะครับให้สวยงาม ครับเลือกเส้นให้ ให้มีความหนาหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ variable นะครับ เราต้องตั้ง ให้ตรงกับที่เราตั้งเขียนไว้ใน ladder นะครับ ก็คือ เอ็ม สองห้าศูนย์ นะครับ เป็น input นะครับ output เป็น เอ็ม สองห้าหนึ่ง นะครับ เป็น forward นะครับ reverse ก็เป็น เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะครับ output ก็เป็น เอ็ม สองสี่หนึ่ง นะครับ ผมก็ย้อนกลับมาที่ Visio นะครับ ตรงนี้ ผมเลือกเป็น Boolean นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Boolean นะครับ เอ็ม สองห้าศูนย์ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ เอ็ม สองห้าหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วก็มา เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้เป็น Boolean นะครับ ตรงนี้เราก็ default ชื่อนี้ไว้แล้วกันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ สอง สี่ หนึ่ง นะครับ เหลืออันนี้คือเป็น Data Type นะครับ ที่เราเลือกชนิดของตัวแปรนะครับ เราเลือกเป็น Boolean ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่ Panel นะครับ ครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ที่ forward นะครับ เลือกตรงนี้เป็น bit นะครับ แล้วก็เซตตรงนี้เป็น toggle นะครับ forward นะครับ เอ็ม สองห้าศูนย์ นะครับ add นะครับ แล้วก็โอเค reverse นะครับ สองสี่ศูนย์ เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น bit นะครับ เป็น toggle นะครับ แล้วก็ไปเลือก เอ็ม สองสี่ศูนย์ มานะครับ คลิก add นะครับ โอเค นะครับ อันนี้ output นะครับ เอ็ม สองห้าหนึ่ง นะครับ เอ็ม สองห้าหนึ่ง อันนี้เป็น เอ็ม สองสี่หนึ่ง นะครับ อย่าลืมเซฟนะครับ พยายามตั้งชื่อของ Visio นะครับกับ Machine Expert ให้ตรงกัน แต่เนี่ยผมตั้งไม่ตรงกันอยู่นะครับ ผมจะตั้งให้ตรงกันนะครับ ไปที่ Save Project As นะครับ แล้วเราก็ไป Copy ชื่อมานะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ Save Project As นะครับ แล้วเราก็ Ctrl V เข้าไปนะครับ Enter นะครับ มันก็จะเปลี่ยนชื่อให้เราแล้วนะครับ ถ้าลอง Simulate ดูนะครับ ถ้าไม่มี Error นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอมาให้ให้เราเห็นนะครับ จำลองหน้าจอมาให้เราเห็นตรงนี้นะครับ วันนี้ยังเป็นสีเทาๆอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นลายๆอยู่ เพราะเรายังไม่ได้ Simulate นะครับนะครับ อย่าลืมนะครับ Visio ของเรานะครับ ต้อง add นะครับ แล้วก็มาที่ ไอ โอ นะครับ ตรงนี้ตั้งเป็น ไอ พี Simulate นะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราซิมนะครับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หน้าจอของ Touch Screen เนี่ยก็จะขึ้นมาไม่มีตัวลายๆแล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อกันได้ เสร็จแล้วยังกระพริบอยู่ตรงนี้เราก็คลิก run นะครับ คลิกโอเคนะครับ เพื่อที่จะรันกับตัว Simulate ของเรานะครับนะครับ ถ้าเรานะครับ forward นะครับ เป็นสีแดงนะครับ reverse นะครับ forward นะครับ reverse reverse นะครับ forward ประมาณนี้นะครับ เป็นการกลับทางหมุนแบบ jogging นะครับ โอเคนะครับ แล้วในส่วนนะครับ ในส่วนเนื้อหา ในส่วนของการควบคุม DC Motor โดยการให้กลับทางหมุนแบบ jogging นะครับ เรามีเพียงเท่านี้นะครับในวันนี้ และเดี๋ยวส่วนในเนื้อหาในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะมาขึ้นในส่วนของการควบคุมมอเตอร์ให้กลับทางหมุนนะครับ DC Motor ให้กลับทางหมุนแบบ Reversing after stop แล้วก็ parking เป็นลำดับไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะขึ้นเนื้อหาในส่วนของ timer แล้วก็ counter นะครับ ในวันนี้การนำเสนอนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับใน Google Form ให้ทำแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยทำงานส่งผมนะครับ ในส่วนของใบงานนี้นะครับ เป็นการกลับทางหมุนนะครับ DC Motor แบบ Jogging Reversing โดยใช้ PLC Schneider นะครับ แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยดีไซน์ Touch Screen นะครับ โดยโปรแกรม Visual Basic ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งงานผมนะครับ เป็นงานกลุ่มนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดี